เครียด รู้สึกกดดันจากคำพูด จากพฤติกรรมของหัวหน้า ฉันเซ็ง ฉันเบื่อหัวหน้ามาก
Welcome to The LEK-ture Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The LEK-ture รายการที่จะมาพูดคุยเทคนิคการทำงาน ที่ช่วยให้เรา lead คนได้ Care ลูกค้าเป็น กับพี่เล็กอุบลศรีถาวราภาค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องที่จะพูดในวันนี้ พี่อยากให้คุณผู้ฟัง ที่มีความรู้สึกว่าฉันเซ็ง ฉันเบื่อหัวหน้ามาก หรือว่ารู้สึกเครียด รู้สึกกดดันจากคำพูด จากพฤติกรรมของหัวหน้า ถ้ามีความรู้สึกแบบนั้น ช่วยกดหัวใจรัวๆ แสดงตนมาหน่อยค่ะ ไม่ต้องเขินนะคะ ไม่ต้องอายด้วย ความจริงก็คือความจริง เราเป็นคนมีชีวิตจิตใจค่ะ ย่อมมีความรู้สึกเป็นธรรมดา ตัวพี่เองก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้น อายุ 50 กว่าละเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่เจอ เจอหลายรูปแบบเลยค่ะ พี่มีเรื่องราวเยอะ ถ้าแต่งหนังสือกระทบเปลือกชีวิตมนุษย์เงินเดือนเนี่ย คงได้หลายตอนเล่มคงหนาเตอะนะคะ คุณผู้ฟังท่านไหนที่ติดตามพี่เล็กมาตลอดคงรู้แล้วว่าพี่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นลูกจ้างที่ร่วม 30 ปี อยู่มาหลายแผนก ทั้งงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง งานเบื้องหน้าที่ดูแลลูกค้าจริงๆก็เป็นพยาบาลวอร์ดเด็กค่ะ วอร์ดนี่ก็คือหอผู้ป่วยนะคะ เลยเข้าใจหัวอกพ่อแม่ เข้าใจความรักของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีต่อลูก ที่มีต่อหลาน ลูกหลานนี่คือแก้วตาดวงใจเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ พอพูดถึงแม่ในฐานะที่พี่เล็กก็เป็นแม่เนี่ย แม่ที่ไปเรียนศาสตร์การโค้ชมาแล้วนำไปใช้จริงกับลูกตัวเอง พี่เลยอยากนำความรู้นี้ไปแบ่งปันคุณแม่ เพื่อใช้ศาสตร์นี้ในการเลี้ยงลูก เดี๋ยวพี่จะทำหลักสูตรเลี้ยงลูกให้ work ด้วยโค้ชเวย์นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Coaching for Mom ก็ติดตามกันได้เร็วๆนี้นะคะ ทางเพจพี่เล็กเองนะคะ ส่วนงานเบื้องหลังเนี่ยก็อยู่ในฝ่ายคุณภาพนะคะ งานกลยุทธ์แล้วก็งาน HR สายงาน HR นี่จะอยู่นานหน่อยประมาณ 17 ปีเศษเกือบ 18 ปีค่ะ พี่เลยมีหัวหน้าหรือเจ้านายเยอะมาก หัวหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาตรงที่ตำแหน่งถัดจากพี่เลยเนี่ย เท่าที่นับได้ก็ประมาณ 10 ท่านค่ะ บริษัทที่พี่ทำเนี่ยมีหัวหน้าหรือว่านายหลายชั้น ถ้านับนายที่อยู่สายเดียวกันไปจนถึงชั้นบนๆเนี่ยก็ร่วม 20 ยิ่งพอมาทำงาน HR บอกเลยว่ามีนายรอบด้าน หัวหน้าเกือบทุกฝ่ายเปรียบเสมือนนายเราหมดค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีของเราเท่านั้นเอง แล้วถ้าบริษัทไหนที่มีที่ปรึกษา ท่านนึงก็เป็นนายเราอีก เพราะเวลาต้องการอะไรก็สั่งเราบอกเราให้เราทำให้ได้ให้นั่นแหละนะคะ คุณผู้ฟัง ปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง เครียด กังวล กดดันไม่ได้ผันแปรตามจำนวนหัวหน้านะคะ มีหัวหน้าแค่คนสองคนน่ะ แต่ดันไปเจอหัวหน้าที่ไม่ฟัง อารมณ์ปี๊ดป๊าดเหวี่ยงแบบไม่มีเหตุผล ไม่ฟังที่มาที่ไป แย่กว่ามีหัวหน้าเยอะนะคะ หากหัวหน้าที่มีจำนวนเยอะเหล่านั้นเนี่ยมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ มี skill การเป็นผู้นำเนี่ย เราจะโอเคกว่า แล้วก็ happy กว่าค่ะ หัวหน้าที่พี่เคยเห็น และที่มีน้องๆเล่าให้ฟังเนี่ย ก็จะมีพฤติกรรมมีนิสัยที่แตกต่างกันไปนะคะ หลายรูปแบบ บางคนเจอหัวหน้าใจดี ใจดีเกิน จนน้องที่เขาตั้งใจทำงาน เขามีความรับผิดชอบอะ เขาจะรู้สึกขัดใจค่ะ เพราะหัวหน้าไม่เคย feedback ไม่เคยว่าเลย ทำให้ลูกน้องส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่มีวินัยค่ะ กลายเป็นคนเรื่อยๆอะ ชิลๆ แผนกนั้นผลงานใหม่ๆ ก็เลยไม่ค่อยออก ไม่ค่อยมี เพราะทำงาน routine ไปวันๆนะคะ บางคนน่ะ เจอนายที่ไม่มีเวลาให้เลย พอน้องเจอปัญหาก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร ติดต่อก็ไม่ได้ ต้องคิดเอง ลุยเอง น้องจะปล่อยทำเป็นไม่สนใจก็ไม่ได้นะคะ พี่ก็เข้าใจน้อง เพราะถ้าเกิดปัญหาแล้วลุกลามใหญ่โตเนี่ย คนที่ถูกดุถูกว่าก็คือน้องที่อยู่หน้างานนั่นแหละ หัวหน้าน่ะลอยลำ แต่พี่เล็กนะโชคดี พี่เล็กเคยเจอนายท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาตรงถัดจากพี่เลย พอดีท่านเป็นคุณหมอบอกเลยว่าท่านออกตรวจด้วย แล้วก็เป็นผู้บริหารด้วย วันนั้นท่านเลยไม่ค่อยมีเวลาให้พี่ แต่ว่าถึงจะไม่มีเวลานะ พี่เล็กโคตรโอเค โคตรรักท่านนั้นมากเลยอะค่ะ ตก กลางคืน ท่านก็จะโทรมาหาทุกคืนเลยนะคะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง คือติดตามอะ คือเป็นห่วงเป็นใยว่างั้น ซึ่งพี่ก็ไม่โกรธนะ อย่างเงี้ยพี่รู้สึกดีมากกว่า ก็คือไม่ทอดทิ้งเราอะ โทรมาถาม แล้วเวลามีอะไรก็ปรึกษา ถ้าสมมุติว่า มีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ ท่านอยากสอน อะ วันนั้นเนี่ยพี่เล็กก็กลับบ้านช้าหน่อย ปกติเลิกงาน 5 โมงเย็น แต่ว่าต้องรอท่านนะคะ บางทีก็นัดกัน 6 โมงบ้างล่ะ หรือนั่งสอนอยู่ อ้าว คนไข้ตาม ก็เข้าใจนะคะ ท่านก็วิ่งไปตรวจ แล้วก็มาสอนเราใหม่ ยอมกลับบ้านค่ำค่ะ เพราะว่าทำให้เรามีความรู้นะคะ ยังไงนะแบบนี้พี่ก็ชอบ แล้วก็เวลา พี่มีปัญหาถึงแม้ว่าท่านออกตรวจอยู่นะ พี่โทรหาท่านก็น่ารักนะคะ ก็ ถึงแม้ว่าจะไม่รับทันทีก็โทรกลับเลย แต่ถ้ารับได้ท่านก็รับนะ แล้วก็บอกพี่ว่าลำไปก่อนนะ ลำไปก่อน เดี๋ยวไปช่วยนะคะ แต่ท่านก็มาค่ะ ก็คือปลีกตัวมาแวบหนึ่งเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาให้เรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยที่คอยใส่ใจแล้วก็เป็นห่วงเรานะคะแต่หลายเรื่องท่านก็ให้เกียรติเรานะคะ เราตัดสินใจเองไปเลย พี่ก็มีหน้าที่รายงานละนอกจากเจอปัญหาสุดๆแล้วถามท่านนะก็เข้าใจว่าท่านยุ่งไม่ค่อยมีเวลานะคะ บางคนนะคะก็เจอหัวหน้าที่จะเอาแต่ผลลัพธ์ แต่ไม่ได้สนใจถามไถ่ว่าเป็นไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยบ้างนะคะ สอนหรือส่งไปเรียนก็ไม่มีอ่ะแถมเอาผลงานที่น้องทำไปนำเสนออีกโดยที่ไม่ให้เครดิตน้องว่าน้องเป็นคนทำกลายเป็นได้รับความดีความชอบแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งอันนี้ก็ไม่โอเคนะคะ ไม่น่ารักเลย หัวหน้าบางคนก็หัวร้อนง่ายค่ะ เหมือนสองอารมณ์ ยามดีก็โหดีใจหาย แต่เวลาไม่พอใจหรือทำอะไรไม่ถูกใจยิ่งงานผิดพลาดเนี่ยโอ้โหดุจนน่ากลัวเลยค่ะ ด่าแรงไม่สนใจความรู้สึกน้องที่โดนเลย และไม่ฟังที่มาที่ไปด้วย หัวหน้าแบบนี้ถ้าใครเจอเนี่ยหนักเลยนะคะ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ ว่ามีน้องที่พี่เล็กรู้จักเจอหัวหน้าแบบนี้จริงๆค่ะ เจอจนเครียดไม่อยากไปทำงานเลยอะเพราะถ้าไปไม่รู้ว่าจะเจออารมณ์ไหนของหัวหน้าเดาใจไม่ถูกเลยในแต่ละวันที่ทำงานเนี่ย ถึงขนาดนั่งมองนาฬิกานับเวลาถอยหลังนะคะ คือแบบยิ่งวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่มีเธอบอกว่ามีความสุขมาก แต่พอวันอาทิตย์ค่ำๆอ่ะเริ่มเซ็งแล้ว ถ้าน้องปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปนานๆเนี่ย นอกจากจิตใจย่ำแย่แล้วกายก็แย่ไปด้วยนะคะ น้องยังเล่าอีกว่าเพื่อนในทีมบางคนกินข้าวไม่ลงเครียดถึงขั้นเลือดออกในกระเพาะลำไส้เลยค่ะ พี่ๆหัวหน้าคะ ถ้าฟังพี่เล็กอยู่ช่วยหันมามองน้องในทีมสักนิดค่ะ ใส่ใจความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ บางทีเราอาจจะลืมตัวเราอาจจะเผลอก็ได้นะคะ ถ้าเผลอก็ หันมาใส่ใจน้องนิดนึงที่พี่เล็กบอก พี่บอกเลยนะ ถ้าเขาลาออกขึ้นมา อย่าคิดว่าน้องไม่มีที่ไปนะ คนที่แย่คือคุณนะคะ คุณจะเหนื่อยเพิ่มขึ้น รับคนใหม่มากว่าเขาจะเป็นงานน่ะ มันใช้เวลานะคะ ถึงเขาจะเก่ง เก่งมาจากที่อื่นยังไง เขาก็ต้องใช้เวลาปรับตัวเรียนรู้ระบบ เรียนรู้คนในที่ทำงานใหม่อยู่ดีอะสำเร็จจากที่อื่นก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะมาสำเร็จในที่ใหม่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น CEO บริษัทหรือว่า Top Management ทั้งหลายนะคะ หันมาให้ความสำคัญทักษะ Non-technical skill กันบ้างนะคะ ทักษะเนี้ย ถ้าเอามานำเอามาพัฒนาหัวหน้าเนี่ย หรือว่าพัฒนาคนในองค์กรเนี่ย พี่เชื่อเลยว่าทีมเนี่ย จะเกิด relation ที่ดีค่ะ แล้วก็พอน้องหรือว่าทุกคนในทีมเนี่ย มีความรู้สึกดีต่อกันมีสายสัมพันธ์ที่ดีพลังใจเขาก็จะมาค่ะงานก็จะสำเร็จนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังที่ไม่ได้เป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องที่กำลังอยู่ในภาวะเนี้ย ทั้งเบื่อ ทั้งเซ็งเครียดกดดันเพราะหัวหน้าเป็นเหตุ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนเนี่ยใช้อารมณ์ตัดสินใจลาออกนะคะ เคยได้ยินสำนวนนี้ไหมคะว่าหนีเสือปะจระเข้ เราอาจคิดว่าที่เก่าหนักไม่มีอะไรจะเสียแล้วไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ระวังจะตายจริงๆค่ะเพราะไปเจอที่หนักหนาสาหัสกว่าเดิม คุณผู้ฟังคะ เราเลือกนายไม่ได้ค่ะ หรือถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าเลือกได้ ก็หาที่ใหม่ไปเรื่อยๆก็ทำเลยค่ะ แต่บอกเลยว่ามันจะเหนื่อยนะคะ และในโลกนี้ยังไงน้อยนักที่จะเจอคนเก่งไปซะทุกด้านแบบ perfect 100% น่ะ ดังนั้นวันนี้พี่เล็กก็เลยฝากบอกน้องๆที่ทำงานเป็นลูกจ้าง เป็นมนุษย์เงินเดือนว่าถ้าหากเรากำลังรู้สึกแบบนั้นเนี่ย จากไม่ว่าจะกดดันจะเครียดจากคำพูดจากพฤติกรรมของหัวหน้าจนทำให้เราเซ็งเราเบื่อเนี่ยลองทำ6ข้อนี้ดูนะคะ ข้อที่1ข้อนี้ต้องรีบทำเลยค่ะสำคัญมากที่จะใช้ดูแลตัวเองให้รู้สึกดีขึ้น ด้วยการปรับความคิดของตัวเองด่วนเลยค่ะ ที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อ ว่า mindset ข้อนี้จะเป็นตัวนำร่องเลยค่ะที่จะทำให้เราไปต่อข้ออื่นได้อย่างสบาย ให้คิดว่า หัวหน้าแบบนั้นเขาคือบททดสอบ อย่าคิดว่าเขาเป็นศัตรูนะคะ ถ้าเราคิดว่าเขาคือบททดสอบเนี่ย เราก็จะอยู่กับเขาได้ค่ะผ่านมันไปได้จะทำให้เราแกร่งขึ้นด้วยเก่งขึ้นด้วย ท้าทายออก เราจะได้เรียนรู้รสชาติการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์อย่างแท้จริง เพราะโลกมนุษย์มีคนหลายประเภทนะคะวันข้างหน้าถ้าเราไปเจอหัวหน้าแบบนี้อีก รับรองว่าเรารับมือได้แน่นอน เพราะเรามีชั่วโมงบินสูงแล้ว เราก็ให้คิดว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยสะท้อนตัวเขาเองไม่ใช่ตัวเรา ภาพลักษณ์เขาเดี๋ยวก็เสียเองนั่นแหละ แล้วก็อย่าไปคิดว่า ทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ แทนจะคิดแบบนั้นนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น เขาเป็นแบบนี้เอง เราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก เราควบคุมเขาไม่ได้ อย่าเสียเวลาใส่ใจกับเรื่องพรรค์นั้นเลย หันมาเปลี่ยนตัวเราดีกว่า โดยเปลี่ยนความคิดมาควบคุมความคิดเรานี่แหละ ให้คิดในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเกิดพลัง รู้สึกฮึกเหิมอยากที่จะไปต่อนะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ สร้างขอบเขตในใจค่ะ ไม่รับทุกอย่างเข้าตัวนะคะ คืออย่าเอามาอยู่ในหัว อย่าเอามาคิดทุกเรื่อง ได้ สิ่งที่ได้ยินหรือว่าสิ่งที่เห็นในการกระทำของเขาเนี่ย อย่าหยิบมาหมดค่ะ คุณผู้ฟังคะ อย่าปล่อยให้หัวหน้ามาบงการความรู้สึกเราเลยค่ะ เช่นเวลาเราคุยงานแล้วเขาพูดไม่ดี พูดแรง พูดเหวี่ยง ให้ตอบรับแค่งานพอค่ะ ส่วนน้ำเสียงหรืออารมณ์ ของเขาเนี่ยไม่ต้องรับมาใส่ตัว เลือกปล่อยผ่านทิ้งมันไปบ้าง ถ้าอันไหนไม่ได้สร้างประโยชน์ให้เราอ่ะ พี่เข้าใจว่า มันทำยาก แต่ถ้าคุณไม่เริ่มทำอ่ะ คุณไม่เริ่มฝึก มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันนี่แหละ ฟังพี่เล็กแล้วนำไปเริ่มทำเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ถัดไปข้อ3ค่ะ ให้มีชีวิตนอกงานที่ดีบ้าง นั่นก็คือหลังเลิกงาน หรือนอกเวลางานเนี่ย เราต้องหาอะไรทำบ้างที่ช่วยให้เรามีความสุข ช่วยสร้างพลังใจให้ตัวเอง เช่นบางคนก็นัดเพื่อนกินข้าวช้อปปิ้งล้านลา ไปเล่นดนตรีออกกำลังกายดูหนังฟังเพลง หาหนังสือที่ชอบ อ่านก็ได้ค่ะ พาตัวเองไปหาพื้นที่ที่หัวหน้าแตะต้องไม่ได้บ้างค่ะ พี่เข้าใจนะ บางคนเจอหัวหน้าที่โทรจิกงานตามงานไม่รู้เวลาเลยอะ บางทีอะงานที่โทรถามโทรตามก็ไม่ได้ด่วนเลยนะ ประมาณว่านึกได้กลัวลืม โทรตามเลย หัวหน้าบางคนนึกได้ตีสามก็โทรหาลูกน้องตามงานตอนตีสามอะ โอ้ย พี่ว่าบ้าไปแล้ว ถ้าคุณกลัวลืม คุณก็โน้ตไว้สิ ในมือถือก็ได้ แล้วค่อยโทรตอนเช้าอ่ะ หรือถ้ากลัวลืมจริงๆ จะให้น่ารักหน่อยนะ ก็ ไม่ต้องโทรค่ะ ทิ้งแค่ไลน์ในทิ้งข้อความไว้ในไลน์ไว้ก็พอแล้ว แล้วก็ พิมพ์ทิ้งไปอีกหน่อยว่า พี่ขอโทษนะ ที่ทิ้งไลน์ตอนเนี้ย เพราะพี่กลัวลืม แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำส่งพี่ตอนสายๆก่อนเที่ยงก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ยังดีกว่าโทรเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ พี่อ่ะ บอกเลยว่ารู้จักน้องอยู่คนหนึ่งนะคะ น้องคนนี้งานที่เขารับผิดชอบเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับคนทั้งบริษัทอ่ะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายของเขานะคะ ก็คือทั้งบริษัทเลยที่เขาต้องรับผิดชอบนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งน้องในทีมเขาเนี่ยลาออกพร้อมกันทีเดียวเลย2คน หาคนใหม่ก็ไม่ได้สักทีหนึ่งตำแหน่งนี้หายากด้วย ทำให้ทุกอย่างต้องตกที่เขาคนเดียวเลย ในเวลางานนะไม่เท่าไหร่นะคะ งานยุ่งแค่ไหนนะ เขากินข้าวไปด้วยทำงานไปด้วยตลอดแทบทุกวันเลยในเวลางานนะ แต่นอกเวลางานนี่สิ ไม่ว่าจะวันหยุดหรือเลิกงานไปแล้ว ก็จะโทรถามงานตามงานกันบ่อยมากเลยอะ ทั้งๆที่บางทีมันก็ไม่ได้ด่วนนะ เธอเครียดมาก เชื่อไหมคะ เครียดจนต้องไปปรึกษาจิตแพทย์อะ เขาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยร้องไปด้วยนะ ซึ่งเขาบอกว่าพอจิตแพทย์พูดคุยอะ รู้เลยว่าเธอเครียดมากจริงๆ จิตใจแย่สุดๆ เธออยากจะออกก็ไม่รู้จะไปทำอะไร กลัวว่าไม่มีที่ไหนรับ เพราะอายุ50กว่าละ จิตแพทย์ก็เลยถามว่า งานที่เวลาโทรมาเนี่ยด่วนไหม ถ้าไม่รับสายแล้วมันถึงขนาดทำให้ส่งผลกระทบใหญ่หลวงไหม ซึ่งคำตอบก็คือไม่ เพราะนิสัยคนโทรตามเดี๋ยวบางทีเขาชินไง พอนึกอะไรไม่ออกก็โทรหา จิตแพทย์ท่านนั้นก็เลยแนะนำให้ปิดมือถือเลยหลังเลิกงาน เพราะถ้าเปิดมือถืออะ เธอก็อดที่จะรับสายไม่ได้อยู่ดีอะ พอเธอลองทำตามคำแนะนำนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ แต่บอกเลยนะคะ ถ้าน้องคนนี้เจอหัวหน้าที่ไม่เข้าใจอ่ะ หัวหน้าที่งี่เง่าหน่อยเนี่ย เธอก็อาจโดนว่าโดนตำหนิได้ ที่ไม่รู้จักเปิดมือถือ ทำให้คนอื่นเขาติดต่อไม่ได้ เพราะพอเขาติดต่อไม่ได้ เขาต้องติดต่อหัวหน้าของเธอไงที่เหนือกว่า คุณผู้ฟังคะ เวลาทำงานเนี่ย เราต้องประเมินสภาพจิตใจเราบ้างนะคะ ถ้าเจอปัญหาอะไรที่ต้องบอก หัวหน้าเนี่ยก็ต้องบอกก็ต้องเล่านะคะ ให้เขารับรู้ด้วย เขาจะได้ช่วยเราแก้ปัญหา ไม่งั้นจะมีหัวหน้าไว้ทำไมอ่ะ อย่ารับเลย อย่ารับอะไรที่แบบ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น หรือว่ารับเละอยู่คนเดียวเลยค่ะ การที่เราไม่บอกไม่เล่าเนี่ย หัวหน้าเขานึกว่าเราทำได้นะคะ นึกว่าเราไหว เพราะฉะนั้นบอกเขาเถอะค่ะ เขาจะได้ช่วยเราช่วยกันแก้ปัญหา ทีนี้ต่อไปข้อ4ค่ะ ให้โฟกัสที่เป้าหมายตัวเอง แทนที่จะโฟกัสพฤติกรรมหัวหน้าอารมณ์ของหัวหน้า ให้ถามตัวเองว่า อยากได้อะไรจากงานที่ทำอยู่ เช่น อยากได้ประสบการณ์ อยากได้เงินเหรอ อยากได้ความมั่นคง ถ้าคิดว่าบริษัทที่เราทำเนี่ยตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากได้ หากไปทำบริษัทอื่นก็ไม่รู้ว่าจะได้แบบนี้ไหม ก็ทำต่อไปค่ะ แต่ถ้าทำต่อให้สิ่งที่หัวหน้าเป็นน่ะ เป็นแค่สิ่งแวดล้อมระหว่างทางนะคะ ให้สั่งสมองว่าเราไม่ได้ทำเพื่อหัวหน้า เราไม่ได้ทำแบบตามอารมณ์ของหัวหน้านะ เราทำเพื่อตัวเราในอนาคตค่ะ ข้อที่5ค่ะ หาที่ระบายบ้างค่ะ เช่นหาคนที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะได้ฟังคำบ่นเราหน่อย คือหาเพื่อนคุยนั่นแหละ หรือถ้าไม่อยากหาเพื่อนคุยเพราะไม่มั่นใจว่าเขาจะแบบจริงใจกับเราจริงไหม บางทีต่อหน้าดีลับหลังก็ไปฟ้องนู่นนี่นั่น ก็เขียนลงสมุดบันทึกไดอารี่ก็ได้ค่ะ ระบายความรู้สึก หรือบางคนทำอย่างนี้จริงๆนะ ระบายด้วยการเลือกที่จะเขียนด่าลงอีเมล แต่ไม่ส่งค่ะ แค่เขียนด่าเฉยๆก็สะใจละ หรือว่าเขียนด่าในกระดาษแล้วฉีกทิ้งก็ได้ แล้วแต่วิถีของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าจะระบายออกแบบไหน เอาที่สบายใจเลยค่ะ อย่าเก็บไว้ให้อึดอัด หาทางปลดปล่อยระบายมันออกไปบ้าง แต่พี่อะมักจะบอกน้องที่รู้จักเสมอว่า อย่าระบายให้แม่ฟัง เพราะเดี๋ยวแม่เป็นทุกข์อีก เพราะว่าหัวอกแม่เขารักลูกไง ถ้าเราหาทางออกไม่ได้จริงๆ เราค่อยเล่าท่านนะคะ ให้สุดๆจริงๆ แต่ถ้าคุณแม่ท่านไม่ขี้คิดมาก มีมุมมองที่ดี mindset ดีนะคะ เล่าท่านได้ค่ะ เผื่อว่าท่านจะให้คำแนะนำคำปรึกษาดีๆนะ ทีนี้ข้อสุดท้ายข้อที่6ไว้ทำเมื่อรู้สึกสุดๆจริงๆค่ะ ไม่ไหวจริงๆ เครียดมากแล้ว ก็ตั้งเป้าออกเลยค่ะ แต่ต้องออกอย่างมีแผนนะคะ อย่าออกปุบปับนะ ต้องวางแผนให้ดีก่อน ซึ่งขณะที่ตั้งเป้าคิดมีแผนอยู่ในใจแล้วให้ทำเงียบๆค่ะ อย่ากระโตกกระตากนะคะ เช่น อัปเดตเรซูเม่ เล็งที่ใหม่ หา connection เผื่อได้ทำอะไรร่วมกันอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเราก็มีทางไปนะ จบแล้วค่ะ 6 ข้อ ก็ลองนำแนวทางนี้ไปทำดูนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจลาออกโดยใช้อารมณ์เด็ดขาดที่พี่เล็กพยายามย้ำเสมอ ชีวิตเราอนาคตเราอยู่ที่เรานะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันวันนี้พี่เล็กจะขอเลคเชอร์สรุปสิ่งที่เราพูดกันวันนี้ว่า ถ้าหากคุณผู้ฟังกำลังรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งหัวหน้า รู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน จากคำพูดจากพฤติกรรมของหัวหน้า อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัดสินใจลาออกค่ะ ให้ลองนำแนวทาง 6 ข้อนี้ของพี่เล็กไปใช้ก่อนค่ะ ข้อที่ 1 ปรับความคิดตัวเองก่อน คิดว่าเขาคือบททดสอบ เขาไม่ใช่ศัตรู หรือคิดอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีพลังใจไปต่อได้นะคะ ข้อที่2 สร้างขอบเขตในใจค่ะ ไม่รับทุกอย่างเข้าตัว คืออย่าเอาทุกอย่างที่เห็นที่ได้ยินเก็บมาอยู่ในใจ เก็บมาคิดให้ไม่สบายใจ ตอบรับเฉพาะเรื่องงานพอค่ะ คิดเฉพาะเรื่องงานพอ ทำมันให้ดี ทำมันให้เต็มที่ ทำในเรื่องงาน ข้อที่3 มีชีวิตนอกงานที่ดีบ้าง นั่นคือในเวลางานก็ทำเต็มที่ พอเลิกงานหรือนอกเวลางานก็หาพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เติมพลังใจให้ตัวเอง ไม่ใช่อะไรก็งานงานงาน ดูแลสภาพจิตใจตัวเองหน่อยนะคะ ข้อที่4 ให้โฟกัสที่เป้าหมายตัวเองเลยค่ะ อย่าโฟกัสที่พฤติกรรมของหัวหน้า ถามตัวเองอยู่เสมอว่าอยากได้อะไรจากงานที่ทำอยู่ ข้อที่ 5 หาที่ระบายเพื่อจะได้ปลดปล่อยความเครียดไปบ้าง เช่นหาเพื่อนคุย ย้ำว่าเพื่อนคุยต้องไว้ใจได้นะคะ หรือเขียนระบายความรู้สึกในไดอารี่ หรือทำยังไงก็ได้ที่เราจะได้ปลดปล่อยมันออกไป ส่วนข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายค่ะ ไว้ทำเมื่อรู้สึกสุดๆ ไม่ไหวจริงๆ เครียดมาก ก็มาตั้งเป้าออกยังมีแผนเลยค่ะ เช่น อัปเดตเรซูเม่ หางานผ่าน จ็อบงานต่างๆ เล็งที่ใหม่ไว้ หรือหา connection คิดทำอะไรร่วมกัน อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเราก็มีทางไปน่ะ จะได้สบายใจด้วยค่ะ พี่เล็กขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเอาพายุของคนอื่นมาทำให้ท้องฟ้าในใจเราขุ่นมัวเลยค่ะ สุดท้ายแล้วหัวหน้าเป็นแค่บทหนึ่งในชีวิตเรา แต่ตัวเราคือตัวละครเอกที่ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วกลับมาพบกับ The LEK-ture กับพี่เล็กอุบลศรีกันได้ตอนต่อไปในวันพฤหัสบดีหน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ